เมื่อเราพูดถึงผลิตภัณฑ์ของเจอเนส เรากำลังพูดถึงผลิตภัณฑ์ระดับโลก เราผลิตสินค้าที่มีคุณภาพตรงตามที่ลูกค้าคาดหวัง เจอเนสเป็นบริษัทที่มีชื่อเสียงระดับโลก ดังนั้นเราจึงจำเป็นต้องมีโรงงานผลิตสินค้าที่ได้มาตรฐานระดับโลกครับ
กระบวนการการผลิตและคุณภาพของสินค้าสำหรับเจอเนสถือว่าอยู่ในระดับที่สุดยอด เราทุ่มเทร้อยเปอร์เซ็นต์เต็ม ตรวจสอบทุกขั้นตอนเพื่อให้มั่นใจว่าผลิตภัณฑ์ของเจอเนสมีคุณภาพที่ดีที่สุด
เราทำงานทุกวันเพื่อตรวจสอบให้มั่นใจว่าผลิตภัณฑ์ของเราทุกชิ้นมีประสิทธิภาพไร้สิ่งเจือปนและทำแบบนี้ในการผลิตทุกครั้งครับ
เรามีผลิตภัณฑ์เจเนสมากมาย เรามีสายงานการผลิตมากมายที่กำลังทำงานอยู่ สูตรสิทธิบัตรในการผลิตสินค้ามาจากการคิดค้นพัฒนาของเจเนส แล้วเราเป็นผู้ผลิตเพื่อให้ได้สินค้าที่ตรงตามมาตรฐานที่เจเนสต้องการ เพื่อส่งต่อให้เจเนสทั่วโลก
โรงงานมีระบบการควบคุมคุณภาพที่เข้มงวดในทุกขั้นตอน
ผลิตภัณฑ์ของเราทุกชิ้นต้องผ่านการตรวจสอบก่อนนำเข้ามาในสายงานการผลิตและตรวจสอบอีกครั้งในขั้นตอนการผสมผสานสูตรส่วนผสม และตรวจสอบอีกครั้งเมื่อสินค้าเสร็จสมบูรณ์
เมื่อวัตถุดิบมาถึงโรงงานเราจะทำการตรวจวิเคราะห์และทดสอบเพื่อให้มั่นใจว่าวัตถุดิบนั้นได้มาตรฐานตรงตามที่เจเนสกำหนด
เราใส่วัตถุดิบลงในถังบรรจุตามขั้นตอนที่กำหนดไว้ เพื่อให้มั่นใจว่าส่วนประกอบทำปฏิกิริยาอย่างถูกต้อง
หลังจากผสมผสานสูตรส่วนผสมตามขั้นตอนอย่างเคร่งครัด
สูตรส่วนผสมนั้นจะถูกนำมาทดสอบในห้องแลบควบคุมคุณภาพอีกครั้ง
เฉพาะผลิตภัณฑ์ที่มีคุณภาพสูงสุดและเป็นไปตามมาตรฐานที่กำหนด และตรงตามข้อกำหนดที่ตั้งไว้ทุกประการจึงจะเป็นผลิตภัณฑ์ที่นำส่งออกสู่ตลาดทั่วโลก
โรงงานของเราได้รับการรับรองมาตรฐานจากหลายสถาบันได้แก่ เอ็น เอส เอฟ เอ็น เอส เอฟ for Sport Informed Choice Halal Kosher
ฮาลาลมีข้อกำหนดให้ใช้วัตถุดิบบางชนิด และต้องสามารถรับรองได้ว่าไม่มีส่วนประกอบบางชนิด
ใบรับรองมาตรฐานถือเป็นการตอกย้ำพันธสัญญาในการผลิตสินค้าที่มีคุณภาพดีที่สุดเท่าที่เราจะทำได้
ผมภาคภูมิใจที่โรงงานของเราเป็นผู้ผลิตที่มีคุณภาพ ซึ่งเรามีความภาคภูมิใจเมื่อสินค้าของเราออกสู่ตลาด รวมถึงนวัตกรรมในการคิดค้นและพัฒนาสินค้า เพื่อผลิตสินค้าออกสู่ตลาดโลก
ฉันภาคภูมิใจมากที่ได้เป็นผู้คิดค้นนวัตกรรมและสร้างสรรค์ผลิตภัณฑ์ใหม่ ฉันสนุกกับการคิดค้นผลิตภัณฑ์ใหม่และได้เห็นผลิตภัณฑ์นั้นออกสู่ตลาด
ฉันภาคภูมิใจและอยากให้ทั่วโลกมั่นใจ และเจเนสมั่นใจว่าผลิตภัณฑ์ที่พวกเขาได้รับเป็นไปตามมาตรฐานที่พวกเขาคาดหวัง เราผลิตได้ตามมาตรฐานหรือเหนือกว่ามาตรฐานที่ตั้งไว้ เราผลิตสินค้าที่ปลอดภัยและเราผลิตสินค้าที่ได้คุณภาพ
ผมได้มาทำงานกับบริษัทที่ใส่ใจลูกค้าของพวกเขาอย่างแท้จริง และเป็นบริษัทที่อยากเห็นคนทั่วโลกมีสุขภาพดีขึ้น และนำเสนอผลิตภัณฑ์เหล่านี้ให้กับผู้คนทั่วโลก ซึ่งถือเป็นปรากฏการณ์และผมสนุกกับการทำงานกับพวกเขา